اللهم صل على محمد وآل محمد
อะไร
الأئمة والمهديين والهادين تسليما كثيرا.
ยินวะซัลลิมตัสลิมันกะซีรอ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะห์มะดุฮุวะนัสตะอีนุฮ์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิตฏอฮิรีน อัลอิมมะฮ์วัลมะฮดียีน วะซัลลิมตัสลีมันกะซีรอ
الله
ศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
محمد وآل محمد
อะอิมมาวัลมะฮดียีนวะซัลลิมตัสลิมันกะซีรอ
الأئمة والمهديين وسلم تسليما كثيرا.
قد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم صدق الله العلي العظيم عباد الله أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิของเอกองค์อัลลอฮ์พระผู้อภิบาล แห่งสากลโลก ขอความจำเริญและความสันติสุข ได้ประสบแด่ ท่านนบี มุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ และบรรดาวงวานบุตรหลานผู้บริสุทธิ์ ของท่าน ที่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นอิหม่ามสืบต่อภายหลังจากท่าน และที่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นอัลมะฮดี ที่สืบต่อภายหลังจากบรรดาอิหม่ามเหล่านั้น ท่าน อิหม่ามซัยยิดอะห์มัดอัลฮะซันอะลัยฮิสสลาม ในฐานะที่เป็นทายาทและเป็นทูตของอิหม่ามมะฮดีได้กล่าวไว้ว่า แน่นอนยิ่ง ข้าพเจ้าได้มายังพวกท่านแล้ว ก็ดจิตุกุม ท่านบอกว่าโดยแท้จริงแล้วแน่นอนยิ่งข้าพเจ้าได้มายังพวกท่านแล้ว ได้มาตาม ถ้อยบัญญัติการแต่งตั้งหรือที่เรียกในภาษาทางศาสนาว่าทางหะดีษเรียกว่าอันนัสนัสหมายถึงว่าบทบัญญัติที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านซัยยิดอะห์มัดอะลัยฮิสสลามได้ยืนยันว่าท่านได้มาตาม ถ้อยบัญญัติการแต่งตั้งที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านทางหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่ง ในถ้อยบัญญัตินี้ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายว่าเป็นสิ่งที่ปกป้องผู้ยึดถือ ให้พ้นจากความหลงผิด หมายความว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่ยึดถือบัญญัติการแต่งตั้งนี้ผู้นั้นจะถูกปกป้องโดยอัลลอฮ์ ให้เขาพ้นจากความหลงผิด ถ้อยบัญญัติการแต่งตั้งที่ว่านี้ก็คือหมายถึงคำสั่งเสียของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านยังได้กล่าวต่อไปว่าข้าพเจ้า คือหมายถึงตัวของท่านซัยยิดอะห์มัดอัลฮะซันอะลัยฮิสสลามผู้เป็นทายาทของและทูตของอิหม่ามมะฮดีนั้น ได้กล่าวว่าข้าพเจ้ามาด้วยวิชาความรู้ และเป็นผู้เดียวที่ถือธงอัลบัยอะห์ อัลบัยอะตุลิลละห์ คือในโลกปัจจุบันนี้ไม่มีผู้นำ ของ อิสลามในสำนักใด ที่ ชูธงที่เขียนว่าอัลบัยอะตุลิลละห์นอกจากซัยยิดอะห์มัดอัลฮะซันอะลัยฮิสสลามและไม่มีอักษรอื่นปะปน ใน ธงผืนนี้ ไม่มีอักษรอื่นใดปะปนในธงผืนนี้เพราะในหะดีษระบุว่าธงผืนนี้ มีคำว่าอัลบัยอะตุลิลละห์ ท่านซัยยิดอะห์มัดจึงได้กล่าวต่อไปว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด โอ้ประชาชาติของมูฮัมหมัด จงตระหนักอย่างลึกซึ้ง ต่อสัจธรรม และจงเชื่อฟัง อัลมหดี คือหมายถึงอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลาม ในฐานะที่เป็นคอลิฟะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหน้าแผ่นดิน ผู้ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกร้องพวกท่าน ให้ช่วยเหลือเขา คืออิหม่ามมะฮดี อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านรอซูลุลลอฮ์ได้เรียกร้องว่าให้บรรดาประชาชาติ ทำการช่วยเหลือเขาทำการช่วยเหลือท่าน ช่วยเหลือด้วยการ สวามิภักดิ์ เชื่อฟัง ทำตามปฏิบัติทำหน้าที่เป็นผู้ เป็นมะมูม ของอิหม่ามเป็นผู้ที่ พร้อมที่จะปฏิบัติตามจงรักภักดีต่ออิหม่าม นั่นเรียกว่าการช่วยเหลือต่ออิหม่ามมะฮดี ซึ่งการช่วยเหลืออย่างนี้ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคถึงขนาดจะต้องคลานไปบนน้ำแข็งก็ตาม ท่านนบีได้สั่งไว้อย่างนั้นและพวกท่านจงศรัทธาต่อคำสั่งเสียของท่านนบีของพวกท่านเถิด นี่คือสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะช่วยให้พวกท่านปลอดภัยทั้งโลกนี้และโลกหน้านี่คือคำกล่าวคือคำสอน ของท่านซัยยิดอะห์มัดอัลฮะซันอะลัยฮิสสลาม ซึ่ง ท่านได้ กล่าวต่อไปอีกว่า ในช่วงเวลาระหว่าง ที่ชาวบานีอิสราเอลรอคอยการกลับมาของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม จากภูเขาตูร นั้น อนุญาตให้พวกเขาทำการเคารพภักดีต่อรูปปั้นลูกวัวหรือไม่ คือประเด็นของซัยยิดอะห์มัดอัลฮะซันอะลัยฮิสสลามในที่นี้ก็เพื่อตั้งขึ้นมาเพื่อเตือนสติของคนทั้งหลายให้ตอบคำถามแก่ตัวเองว่า ในการเป็นผู้นับถือศาสนาอิสลาม ในการเป็นอุมมะห์ของประชาชาติอิสลาม อัลลอฮ์อนุญาต ให้ เป็นผู้เคารพ ภักดีหรือว่าเคารพเชื่อฟัง ผู้นำอื่นที่นอกเหนือจาก ผู้นำที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่งตั้งมาหรือไม่ เพราะฉะนั้นประเด็นหรือว่าหัวข้อในการพิจารณาศึกษา ก็อยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้น คำตอบเราก็หันกลับไปดูว่าเมื่อสมัยพวกบันิอิสราเอลรอคอยนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม จากภูเขาตูรคือหมายถึงท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนั้นขึ้นไปบนภูเขาตูรเพื่อไปรับบทบัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในระหว่างนั้นในระหว่างที่นบีมูซาไม่อยู่ จะอนุญาตให้พวกเขาเหล่านั้นเคารพรูปปั้นลูกวัว และเชื่อฟังต่อคำสอนคำสั่งของซามิรีไปพลางๆก่อนได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีช่องว่าง มีช่วงเวลา ที่เป็นช่องว่างอยู่ระหว่างนั้นก็ตาม ในช่วงเวลาที่ฮุจญะห์ของอัลลอฮ์ยังไม่มาปรากฏสามารถที่จะ เคารพเชื่อฟังบรรดาฟุกอฮาก่อนได้หรือไม่ ก็ไม่ได้ในฐานะที่ถ้าหากว่าถึงขั้นที่ว่าต้องอิตออัต ยกขึ้นมาเป็นอุลิลอัมรีแทนที่บรรดาฮุจญะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็หันกลับไปพิจารณาในช่วงเวลาระหว่างที่ท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามยังเป็นหนุ่มอ่อนวัย ท่านอิหม่ามอาลีนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสมัยที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้วะฟาตว่ายังเป็นคนอ่อนวัย ยังเป็นหนุ่มที่อ่อนวัย จะอนุญาตให้บรรดามุสลิมเคารพเชื่อฟังอำนาจของผู้อาวุโสอื่น ในช่วงเวลานั้นไปพลางๆก่อนได้หรือไม่ นั่นก็คือไม่ได้เพราะฉะนั้น คำถามอันนี้ก็มาสู่คำตอบที่ว่าในช่วงระยะเวลาที่อิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามเร้นกายหรือเร้นกายหรือกอยบัตรไปนั้น จะอนุญาตให้บรรดามุสลิม ยกคนอื่นขึ้นมาเป็นผู้นำเทียบเท่ากับอิหม่ามมะฮดีแทนอิหม่ามมะฮดีไปพลางๆก่อน ได้หรือไม่เช่นเดียวกันนี่คือคำตอบ นี่คือจากวจนะของท่านซัยยิดอะห์มัดอัลฮะซันอะลัยฮิสสลามยามานีผู้มาตามพันธสัญญาตามที่ปรากฏ ในหะดีษของท่านอิหม่ามมุฮัมมัดบากิรอะลัยฮิสสลาม เราขอความสันติสุขและความเมตตาจากอัลลอฮ์และความจำเริญของพระองค์ได้ประสบแด่ ท่านทั้งหลายเนื่องในโอกาสย่างเข้าสู่เดือนรอมฎอนนี่คือหมายถึงว่าคำท่านอิหม่ามซัยยิดอะห์มัดอัลฮะซันอะลัยฮิสสลาม ยังมีวจนะหรือมีคำกล่าวคำปราศัยข้อเขียนที่เขียนมาถึงบรรดาประชาชาติอุมมะห์ของนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อตอนที่เดือนรอมฎอนกำลังย่างเข้าสู่เดือนรอมฎอน นับว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งถ้าหากว่าจะได้นำเอาเรื่องนี้มากล่าวมาอ่านให้พี่น้องได้รับฟังแต่ว่าใน เรื่องนี้ก็สามารถจะนำมากล่าวโดยสรุปได้ในคุตบะห์ที่สอง บารักัลลอฮุลิวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนวะมุสลิมาติอัจมาอินบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุศศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด
อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลีมุฮัมมัด อะลาอิมมะฮ์วัลมะฮดียีนวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรอ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลีมุฮัมมัด อะลาอิมมะฮ์วัลมะฮดียีนวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรอ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลีมุฮัมมัด อะลาอิม Wal mahdiyyin wa sallim tasliman katsira.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin Abul Qasim Muhammad wa ala alihi tahirin al-a'immah wal mahdiyyin wa la siyama Ali bin Abi Talib wal Fatimah Az-Zahra sayyidatu nisa'il alamin wal Hasan wal Husain sayyidai syabab ahlil jannah wa Ali bin al-Husain wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali bin Musa wa Muhammad bin Ali wa Ali bin Muhammad wal Hasan bin Ali wal Hujjah bin al-Hasan salawatullah wassalamu alaihim ajma'in. ท่านซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามนั้นเมื่อก่อนที่จะย่างเข้าสู่เดือนรอมฎอน ท่านก็ได้ฝากสลามมายังบรรดาประชาชาติทั้งหลาย และได้ให้โอวาท ในการปฏิบัติตนในเพื่อที่จะได้แสวงหาบทเรียนบทสรุปของบทเรียนท่านได้กล่าวว่า บทสรุปหรือบทเรียนของการถือศีลอดอยู่ที่การไม่เห็นแก่ตัวนั่นคือคำสรุปที่สั้นที่สุดของซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามมุมมองหรือทัศนะของท่านโดยสรุปต่อการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน แต่อย่างไรก็ตาม อยากใครที่จะได้นำเอาโอวาทที่ท่านได้กล่าวเมื่อก่อนที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนท่านได้นำเอาหะดีษ นำเอาอายะอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า ไม่มีความดีแต่ประการใด ลาคอยรอฟี ไม่มีความดีแต่ประการใดที่จะมีอยู่ในการกระซิบกระซาบของพวกเขา คือ อยากจะกล่าวเน้นว่ามารยาทที่สูงส่งของอิสลามเราก็คือการพูดเสียงเบา การสนทนากันด้วยเสียงกระซิบ เบาๆ นั่นคือมารยาทสูงสุดของ อิสลามในขณะที่อยู่ต่อหน้าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทุกคนจะต้องพูดเสียงเบา ท่านซัยยิดอะห์มัดบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวว่าไม่มีความดีปรากฏอยู่ในการกระซิบเสียงเบาของพวกท่านเว้นแต่ ผู้ที่สั่งเสียกันในเรื่องการบริจาค หรือคุณธรรมหรือปรับปรุงกัน ระหว่างคนทั้งหลาย การกระซิบกระซาบนะให้กระซิบกันในเรื่องนี้ถึงจะประเสริฐ กระซิบในเรื่องการบริจาค กระซิบกันในเรื่องสั่งสอนกันในเรื่องคุณธรรม กระซิบกันในเรื่องการให้ปรับปรุงตัวระหว่างคนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นผู้หนึ่งผู้ใดอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าได้กระทำใครก็ตามได้กระทำเช่นนั้นเพื่อแสวงหาความพอพระทัยของอัลลอฮฺ เราจะมอบให้แก่เขาซึ่งรางวัลอันยิ่งใหญ่ จะไม่มีความดีแต่ประการใด นี่ซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอะลัยฮิสสลามได้มาสรุปอธิบายอายะห์นี้ว่าไม่มีความดีแต่ประการใด อยู่ในการทำละหมาดและในการถือศีลอดเช่นเดียวกัน การละหมาดมากๆก็ไม่ใช่ว่าจะได้ความดีทั้งหมด การถือศีลอดมากๆก็ไม่ใช่ว่าจะได้ความดีทั้งหมด ในเมื่อถ้าหากมันยังไม่ได้ผลักดันพวกท่านทั้งหลายให้มีความเป็นธรรมต่อผู้อื่น ในข้อนี้ท่านซัยยิดอะห์มัดอัลฮัสซันอิสลามเน้นไปถึงเรื่องการให้ความเป็นธรรมเป็นมนุษย์จะต้องให้ความเป็นธรรมต่อผู้อื่น เป็นคนทำละหมาดจะต้องเป็นผู้ให้ความเป็นธรรมต่อผู้อื่น เป็นคนถือศีลอดจะต้องให้ความเป็นธรรมต่อผู้อื่นถึงการละหมาดนั้นหรือถือศีลอดนั้นจะมีความดีงาม ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ณตำแหน่งใดกับท่าน คือจำเป็นจะต้องให้ความเป็นธรรมเขาอยู่เสมอเขาจะอยู่ในฐานะที่เราเป็นศัตรู แม้กระทั่งเขาอยู่ในฐานะเป็นศัตรูของท่านก็ตาม กับศัตรูนี่ท่านบอกว่ายังจำเป็นจะต้องให้ความเป็นธรรม ต้องให้มองให้เห็นความถูกต้องความชอบธรรมของเขา ให้ได้ ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาให้ได้การลงโทษลงทัณฑ์ก็จำเป็นจะต้องลงโทษลงทัณฑ์ไปตาม เหตุตามผลและตามกฎระเบียบ ของมันเท่านั้นตามโทษานุโทษ ไม่ใช่ว่าพอเห็นเขาเป็นศัตรูแล้วจะ จับจ้วง ดูถูกเหยียดหยาม ไว้เลยทีเดียวนั้นไม่ใช่ผู้มีคุณธรรมการละหมาดของผู้นั้นจะไม่เป็นผลการถือศีลอดของผู้นั้นจะไม่เป็นผล ดังที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ความเป็นธรรมแก่อิบลิส อันนี้เมื่อตอนต้นเดือนรอมฎอนเราได้นำมากล่าวครั้งหนึ่งแล้ว ว่าแม้แต่กับอิบลิสอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามารยาทของอัลลอฮ์ก็ยังแสดงกับอิบลิส อัลลอฮ์ยังได้แสดงธรรมได้แสดงความเป็นธรรมและได้แสดงจริยธรรมแก่อิบลิส ในขณะที่อิบลิสกำลังโต้เถียงต่อพระองค์ เพื่อที่จะให้อิบลิสได้แสดงทัศนะของมันออกมาอย่างชัดเจนว่ามันต้องการอะไร และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้ต่ออิบลิสนั่นคือการยืดเวลาการลงโทษของพระองค์ต่ออิบลิสออกไป อย่างที่พระองค์ได้ตรัสกับอิบลิสว่าอะไรที่ขัดขวางเจ้าไม่ให้เจ้าสุญูดต่ออาดัม ในขณะที่ข้าได้สั่งให้เจ้าสุญูด มันได้กล่าวว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าดีกว่าเขา อันนี้คือในฐานะของอิบลิสอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้หยิบยก มากล่าวถึงไว้ในอัลกุรอาน ด้วยการแสดงให้ถึงความเป็นธรรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่ออิบลิส โดยที่อัลลอฮฺทรงบังเกิดข้าอิบลิสบอกอิบลิสให้เหตุผลว่าที่ไม่สุญูดต่ออาดัมเพราะว่า อัลลอฮฺ สร้าง ข้าขึ้นมาจากไฟ แต่ได้สร้างอาดัมมาจากดิน พระองค์ตรัสว่าและจงลงจากสวนนี้ไปเสียไม่สมควรแก่เจ้าที่จะทำการโอหังในนั้น จงออกไปให้พ้นแท้จริงเจ้านั้นอยู่ในหมู่ผู้ต่ำต้อย มันจึงได้กล่าวว่าโปรดผ่อนผันข้าพระองค์จนถึงวันที่พวกเขาถูกทำให้ฟื้นคืนชีพด้วยเถิดพระองค์ตรัสว่าแท้จริงเจ้าอยู่ในหมู่ผู้ที่ได้รับการผ่อนผันอิบลิสจึงได้กล่าวต่อไปว่าด้วยเหตุที่พระองค์ได้ทรงให้ข้า ตกอยู่ในความหลงผิดเพราะฉะนั้นข้าจะนั่งขวางกั้นพวกเขา ในหนทางอันเที่ยงตรงของพระองค์นี่คือหน้าที่ของอิบลิส อิบลิสจะทำหน้าที่การขัดขวางคนทั้งหลาย ที่จะกำลังเดินทางเข้าสู่หนทางอันเที่ยงตรง ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ ให้มันได้ทำไปตามที่ พระองค์ได้ให้สัญญากับมันนั่นก็คือ พวกท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเมื่อยังไม่ได้สร้างเครื่องขวางกั้นสำหรับพวกท่านให้พ้นจากกฎข้อห้ามของอัลลอฮ์ และข้อห้ามที่เกี่ยวกับคนทั้งหลาย การถือศีลอดก็ไม่มีประโยชน์เช่นเดียวกัน ในเมื่อพวกท่านยังไม่รู้สึกสำนึกชิงชังรังเกียจกับการโกหกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนี่ก็การถือศีลอดนั้นก็ไม่ได้ผลเช่นเดียวกัน ในเมื่อพวกท่านยังไม่ได้ยับยั้งการ ติฉินนินทา ยังไม่หยุดการติฉินนินทา ยังไม่หยุดการโต้เถียงการโอ้อวด การถือศีลอดนั้นก็ไม่ได้ผลเช่นเดียวกัน ในเมื่อพวกท่านยังไม่รู้สึกเสียใจที่ตัวเองยังไม่ได้ขอโทษ ในขณะที่ทำความผิดพลาดทั้งๆที่พบว่าตัวเองกำลังเป็นผู้ผิด คนที่ไม่มีจิตสำนึกอย่างนี้ก็ซัยยิดบอกว่าไม่มี ผลเช่นเดียวกัน ในเมื่อท่านยังไม่ได้ให้คนอื่นได้มีส่วนร่วมในความสุขของท่านที่มี และตั้งใจที่จะ ไม่ตั้งใจที่จะให้คนอื่นได้มีความผาสุกร่วมกับท่าน การถือศีลอดนั้นก็ ไม่ได้ผลเช่นเดียวกัน ในเมื่อพวกท่านยังไม่ได้ให้ความเท่าเทียม แก่คนอื่นในเครื่องยังชีพที่อัลลอฮ์ทรงประทานความโปรดปรานมาให้แก่พวกท่านอย่างกว้างขวาง การถือศีลอดนั้นก็ ท่านยังไม่ได้ผลเช่นเดียวกัน นี่คือโดยสรุปย่อๆถึงผมได้นำเอาบางส่วน จากโอวาทของท่านซัยยิดอะห์มัดอัลฮะซันอะลัยฮิสสลาม มาสรุป ให้กับพี่น้องในวันนี้เพื่อเป็นคุณประโยชน์หาข้อสรุปให้กับตัวเอง ในเดือนรอมฎอน หลังจากที่เราได้ถือศีลอดมาเป็นเวลา1 เดือนเต็ม บารักัลลอฮุลีวะลากุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวะมุสลิมาติอัจมะอีน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุศศอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะ